เอาหลังจากแสะแล้วแล้วก็ทำเป็นกองแล้วและทีนี้ก็ต้องหาบ หาบเข้ายุ้ง เนี่ยเขาก็หาบกันเนี่ย หาบกันเป็นกอง เนี่ยประมาณกองก็ประมาณยี่สิบบาทยี่สิบห้ายี่สิบหกบาทอะไรเงี้ย แล้วแต่ใกล้แล้วแต่ไกลเนี่ย ต้องรีบหาบตอนนี้ฝนจะตกแล้ว อันนั้นถ้าหากลองทิ้งไว้เนี่ยถ้าหากฝนตกมาหมด ฝนกินหมดครับ อืม ตอนเนี้ยตอนนี้นะมันหน้าฝนไงเอาขึ้นแล้วพอทำกองแล้วต้องหาบเลย ถ้าหากลองเป็นหน้าแรงๆนี่เขาจะตากไว้วันหนึ่งเพื่อให้เกลือมันมีน้ำหนักเบาให้น้ำมันสุกคนหาบก็จะได้เบาหน่อย ครับ แต่ตอนนี้หนักเนี่ยหาบเนี่ยน้ำหยดเลยเนี่ยเมื่อกี้น้ำหยดเลย เอ่อที่บ้านแหลมเพชรบุรีนี่เขามียุ้งเก็บเนี่ยเขามียุ้งเก็บเพื่อป้องกันฝน แล้วก็เก็บไว้เวลาเกลือได้ราคาพอได้ราคาดีเขาก็ขาย ครับนี่การขายของที่อำเภอบ้านแหลมนี่นะ เขาจะใช้ตรงหลัว ตรงหลัวจากยุ้งเกลือเนี่ยเราก็ขึ้นรถ ทั้งหมดก็สามสิบสี่หลัวเป็นหนึ่งเกียน เนี่ยแล้วแม่ค้าเขาเอาใส่รถ เอาไปโรงงาน แล้วเขาจะไปชั่งยังไงก็ แม่ค้าเขาไปชั่งแล้วก็เขาก็ หักออกเองหักค่ารถหักเป็นเนื้อเกลือแล้วแล้วเขาจะมีใบเสร็จมาให้เฒ่าแก่ก็แค่นี้ วิธีการขายบ้านแหลม ส่วนที่แม่กองนั่นเขาจะเป็นเกลือตัด เขาเป็นเกลือตัด ผมก็ไม่เข้าใจว่า ฟากเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่กี่เกียนนะผมไม่เข้าใจ ครับ
นักเรียนคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ที่นี่หลังจากที่รื้อเกลือแล้ว เขาก็จะเอาเกลือมากองรวมกันนะคะ ให้เป็นรูปพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีปลายตัดแบบนี้นะคะ โดยมีมาตรฐานการคิดที่ว่ากองเกลือที่กว้างหนึ่งวา ยาวหนึ่งวา แล้วก็สูงหนึ่งศอก เท่ากับเกลือหนึ่งเกวียนค่ะ นักเรียนลองใช้สูตรทางคณิตศาสตร์คำนวณดูนะคะว่าตรงตามมาตรฐานที่ว่าไว้หรือเปล่า